ส่วนต้นชั่วโมงแบบนี้ค่ะอีกหนึ่งเพลงมาจากคุณป๊อปปองกูลแล้วก็วันเดอร์เฟรนนะคะกับเพลง
หนูยาแดงไหมคะ
วันนี้วันอังคาร
หน้าค่ะเรารอพบกับผู้ชายมีซีรีส์กันได้เลย
กินน้ำผลไม้แล้วก็กินมะม่วงด้วยเนาะ
ค่ะ
เนี่ยจะได้อิ่มๆใช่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 
สุขภาพทั้งนั้นเลยนะ มีคนหวังดีนะเนี่ย
มีแต่คนหวังดี
มันลูกไปใกล้เขาเขาหนีแล้ว
ไม่หนีหรอก เนี่ยถ่ายให้เนี่ยจะลง เฟซบุ๊ก ให้น้องเปงด้วย เห็นไหมล่ะเปงไม่โฆษณาขายของเลยอ่ะ วันนี้ลูกค้าจัดกี่ตัว
ยี่สิบ
ยี่สิบตัวตัวเล็กกับตัวใหญ่
ตัวใหญ่ใหญ่
คนจัดด้วยจากการตัวใหญ่ใหญ่
ใหญ่พอๆกัน
นะ โบตันยี่สิบตัวเหรอหรือ สิบหก
สิบหกค่ะ
และ
สิบสี่
สิบสี่ได้อีกอีก
ไม้ใบอีก
ไม้ใบอีก
อีกหก
หกเป็นยี่สิบตัว มาวันไหน
มาเอาวันที่เราเสร็จแล้วค่ะ
โอเค สรุปแล้วมาเอาหรือว่าเราไปส่งวะเนี่ย
เราไปส่ง
โอเค โบตันครับ น้องเปงเขาบอกว่าจัดสุดฝีมือนะครับ
จัดได้แค่นี้แหละ
ครับ ยี่สิบตัวครับยี่สิบตัว
เบาๆค่ะเบาๆ
ใช่เบาๆดอกไม้เบาครับแต่กันหนักหน่อย
แต่กันโคตรหนักอ่ะ
อันนี้เขาเขาก็มาให้กำลังใจเพื่อนกันนะครับ
ใช่ค่ะเพราะเราเสร็จแล้วของเราเป็นกระเช้าวันนี้
ครับ ให้ให้กำลังใจเพื่อน ลูกค้าสั่งไว้ยี่สิบตัวได้ตอนนี้ได้เท่าไหร่ ได้อยู่สี่ตัวครับโอ้ยความหวังห่างไกลได้สิบหกตัวครับ
ไม่ใช่ของเล่นๆนะคะไม่ใช่ของเล่นเด็ก
แล้ววันนี้จะได้ส่งวันไหนนะครับเนี่ยโอ้โห ต้อง ขอโทษลูกค้าด้วยนะครับใจเย็นๆนะครับเพราะว่าคนจัดคนเดียวครับ คือเขาไม่ไว้ใจใครเลยครับเขาขอรับงานนี้เป็นคนเดียว น้องเปงว่าขอรับคนเดียวดีกว่าคือมั่นใจตัวเองที่สุดคนอื่นบอกว่า ฝีมือไม่ถึง นั่งดูไปก่อนนะ
ยังไม่พูดสักคำเลย
เหรออ้าว ที่พูดไปเองเหรอ
เขาก็มีงานของเขาบอกว่าพี่
มีงานของเขาเหรอ ไม่รู้เนาะก็นึกว่าจะทำคนเดียวไงก็ คือไม่มั่นใจว่าไอ้น้องมาจะทำสวยหรือเปล่าอย่างเงี้ย
เราก็สวยในแบบของเรา
ใช่เขาก็น้องมาจัดได้ประมาณตัวละสองร้อยสามร้อยครับอย่ามาใกล้เขาเลยครับ <laughs> อร่อยไหมครับ อร่อยก็ไม่กินบ่อยๆนะพี่อยากบอกอ่ะ
มาทุกวันอ่ะ
มาทุกวันนะ
แต่จังไม่เอามาเผื่อนี่โกรธเลย
โกรธเลย
สวยยังคะ สวยยังคะ
สวยครับผมสวยครับมงกุฎสวยสวย เป็นโทนออกจากขาวนะครับมันจะ เนาะมันก็เขียวๆบ้างอ่ะ
ขาวไส้เหลืองนะ
เอาไปตั้งหน้าศพค่ะ
ครับผม โบตันขาวไส้เหลืองคนจัดไส้กิ่วครับผม
ไอ้นี่ก็ให้
ไปกิ่ว
คนเช่าใช่ปะ
เพราะว่าคนจัดไม่มีจะกินนะ
ดูจากหุ่นไม่น่าจะไม่มีกินนะ
อันนี้ คนที่บ้านเลี้ยงดูดีมากครับ ครับ ต้องยอมรับว่า คนที่บ้านเอาใจใส่
เตะเช้าเตะเย็น
ฟุตบอลนะครับด้วยอะไร อันนี้ก็ถือมีดครับจ้องจะฟันอย่างเดียวครับ อ๋อไม่ฟันครับแค่สับ
อันนี้ก็เยอะแยะแหม่มไปเติม
ก็เขาอยากจะกินลูกนะนะ อย่าไปห้ามดิบาปนะ
จานอื่นก็มี
ก็อยากใส่จานนี้อีกอ่ะ <laughs> เอาคุยกันหน่อยสิครับหันหน้าเจอกันนะเนี่ย นาน <laughs> คิดว่าจะดู
เพิ่มหวานไหม
คิดว่าจะดูเขาจัดตัวนี้ให้เสร็จนี่จะเสร็จไหมเนาะ
จะเสร็จแล้วค่ะ
อยากไปหาซื้อของ ช่วงนี้น้ำมันแพงถ้าเราไปแถวนิโคมันจะถูกกว่า
สอบถามได้ค่ะ
เท่าไหร่นะอันนั้น
ขอไปดูราคาสิ
ไหนคะ อันนี้เหรอคะ นี่ห้าร้อยค่ะ ขายหมดแล้วค่ะที่อยู่ข้างในมันจะมีตัวเล็กตัวใหญ่ลูกค้าซื้อไปหมดแล้วค่ะ
วันก่อนพี่ซื้อไปไง ซื้อไปสามตัวกันนั้นตัวใหญ่ตัวใหญ่
อันนี้เพิ่งจัดเสร็จเมื่อกี้
เนื้อใส่ใบหลังนะ
อ่าเผอิญพี่ไม่ใช้ไม้ไง พี่ก็ยืนอยู่มันมันมันปวดมือไง <laughs> แขนก็ยิ่งไม่ค่อยดีเลย
อันนี้เขาไม่ได้ตัดเพราะเขาอินเลย พี่ไปดูที่แหลมเหมือนกันใช่ไหมคะ
สบายสบายครับอารมณ์ดีๆ ฟังเพลงไป
เอ้ยนั่นไม่บาทหนู
ฟังเพลงไปจัดดอกไม้
จัด
แต่งงาน
ไป
ดอกไม้ไปนี่นะครับชีวิตของเป็งเขา
ด้วยกันค่ะ
ชีวิตน้องเปงวันๆ
ยืนหนึ่งครับก็เรียกยืนหนึ่งครับ
ยืนคนเดียวอยู่แล้ว
วันนี้เขาไม่ตัดเพราะเขา
ก็ก็นั่นไงก็ยืนหนึ่งไง
ถ้ายืนสองคนจะเต็ม
ครับผม อีกคนหนึ่งนั่งอีกคนหนึ่งยืนครับก็เลยเป็นคนยืนหนึ่งครับ
อ่
นะ สวยไหมคะเนี่ย
หรืออะไรที่ยังไม่ใส่น้องเพลง
ก็เหลือสโนบอลคูณสิบห้า
นี่นะ
ใช่ค่ะ
รอเหรอ
ของมีค่ะนั้นอ่ะ
ไอ้นี่มันกินอะไรเป็นอาหาร
กินพวกแมลงแมงเม่าอะไรก็ว่าไปครับผม
แมลงเนาะ เพื่อแพลงก์ต้อนอะไรพวก
ไม่ไม่ไม่แพนต้อนมันต้องประวานแล้วครับ ที่ผมดูสารคดีอ่ะ
อ่า ใกล้เป็นรูปเป็นร่าง
ตอนตอนพี่ถ่ายทำเขาจัดกระเช้าอ่ะลูกค้าให้มาเนาะ ไม่งั้นก็จะได้ขายเลยนะนะ เออมันเขาเรียกว่าผิดคิว
ผิดคิวผิดคิว
อืม ไม่แน่นะเป็นจัดจัมโบ้ยีดีมีคนมาขอซื้ออุ้มไปเลยอย่างเงี้ย
อุ้มเลยนะคะ พอดีมันครบ ครบออเดอร์พอดีขายไม่ได้
อยากได้อะอะไรที่เขาห้ามห้ามไม่อยากให้อยากได้มากเลยสังเกตเลยคนอ่ะ ถ้าบอกพี่ครับมีเยอะนะครับไม่ไม่ไม่ถามเลยถ้าบอกพี่มีสองชิ้นเองเนี่ย พี่เขาก็อยากได้ครับเนี่ย
อ่า เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อ่ะยืนเคียงข้างกันหน่อยนี่กับดอกไม้เนี่ยว่าใครจะขาวกว่ากัน
ดอกไม้ขาว
ว้าวขาวจริงๆดอกไม้เหรอ
ดอกไม้ขาวนะคะ
ครับผม
แล้วก็
ดอกไม้ครับ
นะคะ ขอขอบคุณพระอาจารย์ป๊อปวัด
ฮะชื่อไหนก๊อฟหรืออะไร
ป๊อป
ป๊อปวอลเลต
พระอาจารย์ป๊อปวัดลาดเป้ง
ป๊อป อ๋อป๊อป
ที่ไว้วางใจให้ทางร้านผลิตดีไซน์นะคะได้จัดแจกันจัมโบ้ยี่สิบตัวนะคะเป็นโทน เป็นโทนขาวโบตันนะคะขอบคุณจริงๆขอบพระคุณมากค่ะ